แรนดอม1นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ไกด์ไลน์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะคะ โชคชะตาแห่งการเรียนรู้ที่จะ ก้าวผ่านบางสิ่งบางอย่างไปสู่การเริ่มต้นใหม่ มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะผ่านคืนวันอันมืดมิด ความเจ็บปวด ความเอาชนะโดยใช่เหตุ ความรู้สึกที่เหมือนความสัมพันธ์มันแข็งๆ มันไม่มีความหวานชื่นรื่นรม แต่ช่วงเวลานี้คุณจะกล้าหาญและก้าวผ่านมันไป ถึงแม้มันจะช้าแต่ชัวร์นะคะ ชีวิตจะได้รับการเริ่มต้นใหม่ จะได้รับโชคชะตาที่ดีงาม คนใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นเนื้อคู่ที่ใช่ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่หล่อเลี้ยงจิตใจมากขึ้นกว่าเดิม รวมทั้งการมีลูกการมีบุตรด้วยนะคะ แต่เป็นเรื่องของความกล้าหาญความเชื่อมั่น การยอมรับการเปลี่ยนแปลง และการศรัทธาในการเริ่มต้น และเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ ทุกสิ่งที่กำลังจะเข้ามา เชื่อว่ามันจะผ่านไปด้วยดีนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ